โหยพี่ พี่นี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไง ผมไม่กินผัก แล้วอีกอย่างผักแค่นี้เนี่ยนะมาขายให้ผมตั้ง2,000ไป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 ผมช่วยพี่ไม่ได้หรอก
เออ น้อง ช่วยพี่หน่อยเถอะนะ พี่ต้องการเงินจริงๆ ถือว่าเห็นกับความเป็นเพื่อนบ้านของเราเถอะนะนะน้องนะ ช่วยพี่หน่อยเถอะนะ ให้พี่ไหว้ก็ได้นะ ช่วยพี่หน่อยเถอะพี่ต้องการเงิน
โหยพอพอไม่ต้องไหว้อะไรทั้งนั้นแหละ อ่ะเอาไป
ขอบใจนะ ขอบใจจริงๆ อันนี้ผักจ้ะ
ผมไม่เอาผักพี่หรอก เก็บไว้กินคนเดียวเถอะ แล้วก็รีบหาเงินมาคืนด้วยล่ะ
พี่เชอ อยู่ไหนพี่
เออ อยู่หลังบ้านนี่แหละ
พี่
มาแล้วเหรอ
นี่ พี่เรียกให้ฉันมาหาถึงที่บ้าน มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เออ อ๋อ พอดีพี่ปลูกผักไว้เยอะแยะเลยน่ะ เยลลี่เอาไปทำกับข้าวให้อาร์ตกินสิ เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ไปเอาผักมาให้ นี่จ้า มาแล้ว
พี่เรียกให้ฉันมาหาถึงที่นี่ แค่เรื่องผักพวกนี้เนี่ยนะ พี่ มันก็แค่ผัก ตลาดแถวบ้านฉันมีเยอะแยะ ฉันซื้อกินก็ได้
คือ พี่
พี่เชอ พี่มีเรื่องอะไรก็พูดมาเถอะ
เออ
ถ้าไม่มีงั้นฉันกลับนะ
เดี๋ยวเยลลี่เยลลี่ คือพี่มีเรื่องจะคุยกับเยลลี่น่ะ
เรื่องอะไรอะพี่
คือ
โอ้ยพี่ มีอะไรก็พูดมาเถอะ เร็วๆ
เมื่อ2-3 วันก่อน พี่ไม่สบายน่ะ พี่เลยไปยืมเงินข้างบ้านมา2,000แล้วเขาก็ทวงพี่มาหลายครั้งแล้วด้วย ตอนนี้เยลลี่พอจะมีให้พี่ยืมก่อนไหม ถ้าพี่เอาผักพวกนี้ไปขายได้แล้ว เดี๋ยวพี่จะเอาเงินไปคืนให้นะ
พี่เชอร์ นี่พี่เดือดร้อนจนต้องไปยืมเงินคนอื่นเลยเหรอ ถ้าพี่ต้องการใช้เงินทำไมพี่ไม่บอกฉัน
คือ พี่กลัวรบกวนเยลลี่น่ะ
พี่เป็นพี่สาวแท้ๆของฉัน ถ้าพี่เดือดร้อนหรือมีปัญหา มันไม่ใช่เรื่องรบกวนอะไรเลยนะ พี่ ฉันไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา งั้นพี่รอฉันก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับบ้านไปเอากระเป๋าตังค์ก่อน
เดี๋ยวเยลลี่ ถ้าจะต้องกลับบ้านไปเอาพี่ไม่ยืมแล้วก็ได้ ลำบากเยลลี่เปล่าๆ
ไม่เป็นไรพี่ พี่รอตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวฉันมา รอก่อนพี่ อยู่นี่เอง เฮ้ย มีแค่นี้เองเหรอ พี่อาร์ต พี่อาร์ต พี่อาร์ตอยู่ไหนคะ พี่อาร์ต พี่อาร์ตคะ
โอ๊ย ว่าไงเยลลี่ตะโกนทำไม
ฉันขอเงินพี่เลยดิ 2,000
ขอเงิน ตั้ง 2,000 จะเอาไปทำอะไร เยลลี่ก็รู้ว่าช่วงนี้บ้านเราไม่ได้มีเงินขนาดนั้น
ฉันรู้ แต่ว่า วันก่อนพี่สาวฉันไม่สบาย เขาก็เลยไปยืมเงินเพื่อนบ้านมา 2,000 อ่ะ แล้วตอนเนี้ยเพื่อนบ้านก็มาทวงแล้วด้วย ฉันขอเงินพี่ไปให้พี่สาวฉันก่อนได้ไหม เดี๋ยวฉันหามาคืนให้ นะพี่นะ นะ
นี่พี่เชอไม่สบายเหรอ แล้วทำไมไม่มีใครบอกพี่เลย คิดอะไรกันอยู่เนี่ย
พี่อาร์ต พี่อาร์ต
เยลลี่ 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 หายไปไหนของเขาเนี่ย เยลลี่ อยู่นี่เอง แล้วนี่รีบออกมาทำไมเนี่ย
ก็พี่ไม่มีเงินให้ฉันยืมใช่เหรอ
ก็แล้วถ้าพี่ไม่มีให้ยืม เราจะไปหาเงินจากที่ไหน
ไม่รู้อ่ะ ฉันก็หาทางอยู่นี่ไง
อ่ะ เอาเงินเนี่ยไปให้พี่เชอนะ
นี่พี่
ก็เมื่อกี้ พี่เข้าไปเอาเงินให้เยลลี่ไง แต่เยลลี่ออกมาก่อน ที่พี่พูดน่ะพี่หมายความว่า พี่เชอป่วยขนาดนี้ ทำไมไม่มีใครมาบอกอะไรพี่เลย เยลลี่เอาเงินนี่ ไปให้พี่เชอนะ พี่เชอจะได้เอาไปใช้หนี้เพื่อนบ้าน แล้วที่เหลือ ก็ให้พี่เชอเก็บเอาไว้ใช้ มีเมื่อไหร่ให้เอามาคืนก็ได้
ขอบคุณมากนะพี่อาร์ต ที่ดีกับพี่สาวฉันขนาดเนี้ย น่ารักที่สุดเลย นี่แหละนะ ที่เขาบอกว่า มีเมียดี ถือว่าโชคดี แต่ถ้ามีสามีดี ถือว่าโชคดียิ่งกว่าอีก
ใครบอกนะ
ก็ เขาไง
มั่วปะเนี่ยเขาไหน
ก็เขานั่นแหละเขาบอกต่อกันมา
เฮ้ยเรานี่ เยลลี่ เวลามีปัญหาอะไรอ่ะ บอกพี่ได้ตลอดเลยนะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ อีกอย่าง พี่เชอเขาก็เลี้ยงดูเยลลี่มาตั้งแต่เด็ก ก็เหมือนแม่อีกคนหนึ่ง ถ้าเราพอจะมี ก็ต้องเลี้ยงดูพี่เขาจนแก่เฒ่าเหมือนกัน เข้าใจไหม
ฉันว่า พี่เอาเงินเนี้ย ไปให้พี่เชอเองเถอะ พี่เป็นคนให้ จะดีกว่านะ
ได้สิ ปะ
ได้ค่ะ พี่เชอ ฉันมาแล้ว
เออ เข้ามาเลย เอ้า อาร์ตมาแล้วเหรอเนี่ย
พี่เชอร์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
นี่ พี่เชอร์ไม่สบายเหรอครับ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ ทำไมพี่ไม่บอกพวกเราล่ะครับ อีกอย่าง พี่เชอร์ไปยืมเงินคนอื่นทำไมครับพี่ พวกเราก็ใช่ว่าจะไม่มีซะหน่อย
ใช่พี่
พี่เชอร์ครับ เงินนี่ พี่รับไว้นะครับ แล้วต่อไป ถ้ามีเรื่องอะไร บอกพวกเราสองคนนะครับ พวกเราสองคนยินดีช่วย
โห เงินเยอะขนาดนี้พี่รับไว้ไม่ได้หรอก พี่ต้องการแค่2,000เองนะ
รับไว้เถอะครับ
รับเถอะพี่
ขอบใจนะ
พี่เชอร์ ถ้าต่อไปพี่อายุมากขึ้น การมีเงินอยู่ในมือ มันทำให้อุ่นใจมากกว่านะ แล้วอีกอย่าง พี่เลี้ยงฉันจนโตได้ขนาดเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ พี่เป็นพี่สาวของฉัน เรื่องดูแลพี่ มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำอยู่แล้ว ส่วนเงินเนี่ย พี่เอาไปใช้ได้ตามสบายเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ แล้วถ้าไม่พอยังไงเนี่ย ก็บอกพวกฉันสองคนแล้วกัน ฉันขอแค่พี่ร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ฉันนานๆ ก็พอแล้ว
แหม พูดซะฉันแก่เลยนะ ฉันก็ร่างกายแข็งแรงดีอยู่แค่เป็นหวัดเฉยๆ แต่ยังไงก็ขอบใจทั้งสองคนมากเลยนะ ไหนๆก็มาที่นี่กันละงั้นวันนี้อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ พี่จะทำอาหารอร่อยๆจากผักที่พี่ปลูกนี่เอง นะ
ได้เลยค่ะ ฉันน่ะไม่ได้กินกับข้าวฝีมือพี่มันนานมากแล้ว
ถ้างั้น ผมเป็นลูกมือให้เองครับ
ได้สิ
งั้นดีเลย เชิญเชฟสองคนเข้าไปในครัวเลยค่ะ ฉันจะนั่งรอกินอยู่ตรงเนี้ย จะกินให้พุงกางไปเลย
แหม จริงเลยแกเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
เปล่านี่ ฉันไม่ทำอะไรสักหน่อย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ยังไม่ทันได้ออเดอร์เลย เงินลอยมาซะละ สบายแล้ววันนี้ ไม่ต้องไปส่งอาหารแล้วเว้ย เฮ้ย ช่วยด้วยฉันโดนจับตัว โอ้ยนึกว่าจะโชคดี อะไรวะเนี่ย เอาไงดีวะ จะเก็บเงินแล้วหนีไป หรือว่า จะไปช่วยเจ้าของเงินดี เฟอ
เอาภูมิโทรหาฉันมีอะไร วันนี้ไม่ต้องไปรับออเดอร์วะ หรือว่าคิดถึงฉันใช่ไหม
โอ้ยเฟอร์คือว่า มีรถตู้คันหนึ่งเขาจับตัวผู้หญิงไปอ่ะ
ฮะ
แล้วก็ เขาขอความช่วยเหลือจากฉันด้วย ดูดิ เอาไงดีวะ
แกก็รีบไปช่วยดิ ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับฉันเลย รีบไปดิ อยู่ทำไมเนี่ย ไป
แต่ ถ้ามันมีปืนฉันตายได้นะเว้ย ใครจะไปกล้าเสี่ยงกันวะ
เออ นั่นดิวะ ถ้ามันมีปืน แกก็ตายดิ งั้นเอางี้ แกรีบขับรถตามรถตู้ไป แล้วเดี๋ยวแกถ่วงเวลาไว้ เดี๋ยวที่เหลือ ฉันจัดการเอง
โอเค ไปเว้ย ไปไหนเหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ย ทำไรอ่ะ ปิดกระจกเดี๋ยวนี้ ปิดเดี๋ยวนี้ คิดจะหนีเหรอ ไม่มีใครมาช่วยแกได้หรอก
ปล่อยฉันไปเถอะนะ นะ ฉันขอร้องนะ ปล่อยฉันไปเถอะนะนะ นะ
ปล่อยก็โง่ดิวะ อย่าคิดนะ ว่าฉันไม่รู้ว่าแกทำอะไร นางโง่ ไม่มีใครมาช่วยแกได้หรอกเว้ย คนสมัยเนี้ยนะ เห็นแก่ตัวจะตาย มันได้เงิน มันก็เผ่นแนบไปแล้ว และอีกอย่าง มันไม่ใช่ญาติพี่น้องแก มันจะช่วยแกเพื่อ ฝันไม่เหอะ ว่าจะมีคนมาช่วย
ไม่จริง ฉันเชื่อว่ายังไงก็ยังมีคนดีเหลืออยู่
เด็กน้อยเอ้ย
เอาวะ แค่นี้ก็เรียบร้อย ให้กูมันจะได้เรื่องปะวะ หวังว่าคงพอจะช่วยถ่วงเวลาได้
พี่ครับจอดรถหน่อยพี่ จอดรถหน่อยพี่
ของมันวะ
พี่ครับจอดรถหน่อยสิพี่
นี่นี่ อะไร
จอดรถหน่อยพี่
จอดทำไม
ผมเห็นว่าล้อรถพี่เท่ดีอะครับขายต่อให้ผมหน่อยได้ปะ
ประสาทไม่ขายเว้ย
ผมชอบล้อรถพี่จริงนะพี่
บ้านี่
พี่เดี๋ยวก่อนพี่
อะไรวะ
พี่ครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมพี่
แถวนี้มีร้านซ่อมรถไหมวะ
แถวนี้ ไม่มีร้านซ่อมรถนะพี่ ผมว่าแถวนี้มันไม่มีร้านหรอกนะพี่ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีบ้านคนนะครับ
เฮ้ยทำอะไร ขยับออกจากรถเลยนะเว้ย
ขอโทษครับขอโทษครับคือผมเห็นกระจกรถพี่สวยดีนะครับผมก็เลยลองจับดู
ฉันว่า แกไม่ต้องช่วยฉันละไปไหนก็ไปไป
พี่อย่าเพิ่งโกรธผมเลยนะครับผมอยากช่วยพี่จริงๆนะพี่
พูดไม่รู้เรื่องเหรอบอกว่าไม่ต้องไงอยากโดนใช่ไหมอยากโดนเหรอ
โอ๊ยพี่อย่านะพี่ พี่ใจเย็นนะครับพี่ อย่าเพิ่งทำผมเลยครับ
อะไรมองอะไร นี่แกคิดจะช่วยใครฮะ ผู้หญิงในรถอะเมียฉันเว้ย นี่มันเรื่องผัวเมียแกอย่ายุ่ง
แม่ผมยุ่งได้ไง ก็พี่ลักพาตัวผู้หญิงคนนี้มา
แกนี่มันจริงๆอยากโดนใช่ไหมได้อยากโดนก็ได้
เขาจะตายไหมวะ
คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เรารีบไปช่วยผู้หญิงในรถกันเถอะ จะเป็นไรไหมอะ คุณเป็นไรไหมคุณรีบลงมาเร็วคุณ
รีบลงมาแล้วไอ้โจรมันตายแล้ว
รีบลงมาเร็ว คุณเจ็บตรงไหนไหมคุณ
จะทำไมไหม
เป็นไรไหม
เฮ้ย ขอบคุณพวกคุณมากนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับทางตำรวจ
ยินดีค่ะ
พวกแก ระวังตัวให้ดีเถอะ
เฮ้ย ระวังอะไร ไปได้แล้วไป เร็ว
รู้แล้วนะ
ไป
เออ
ไปดิ
เออ
ขอบคุณพวกคุณสองคนมากนะคะ ที่ช่วยฉัน ฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงดีเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แค่คุณปลอดภัยก็ดีแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ถ้าไม่ได้พวกคุณ ป่านนี้ฉันก็ไม่รู้ ว่าฉันจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องขอบคุณเพื่อนผมคนนี้เลยครับ ถ้าเขาไม่มาช่วยนะ ผมเองก็แย่เหมือนกัน ใช่ไหมล่ะ
โอ้ยเจ็บหนูเว้ย ไม่เป็นไรค่ะ อุ้ย
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ทำอะไรของแก ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
ห่วงอะดิ
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ห่วงอะไรของแกไปเรื่อยนะเนี่ย